สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางจะพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชม มาหาเนื้อกินพี่น้องของหายากนะครับ นะครับ ของหายากนะครับ อยู่นี่ก็หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับพี่น้อง แถวผมอยู่นะครับของหายาก ที่บ่าวน้อยย่างอยู่นี่ก็คือนี่ครับพี่น้อง ไร่แตงโมนะครับ ไร่แตงโมหรือว่าสวนแตงโมประเทศอิสราเอลโอ้หน่วยใหญ่หลายพี่น้องมันเก็บบ่เบิดตัวนี้ ย่างเหยียบครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าแถวนี้เพิ่นจะเก็บแล้วแล้วครับพี่น้องที่บ่าวน้อยย่างมาเนี่ยครับ ครับ แต่ว่าแตงโมยังเหลือหลายๆนะครับพี่น้อง เหลือเต็มเลยครับเป็นแต่เสียดายหลายพี่น้องหน่วยละประมาณสี่โล สี่โลสามโล คือเพิ่นบ่เอาครับพี่น้องสามโลสี่โล เพิ่นจะคัดเอาห้าโลขึ้นนะครับสำหรับแตงโม แตงโมส่วนนี้นะครับ หรือว่าประเทศอิสราเอลนะครับเพิ่นจะคัดเอาต้นหน่วยใหญ่นะครับพี่น้องขาย นี่ครับบ่าวน้อยจะพาไปหาของหายาก จักหน่อย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่าแม่นอีหยังเดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาหา หาอยู่ในสวนแตงโมนี่แหละครับพี่น้องนี่ หาอยู่ในไร่แตงโมสวนแตงโมนี่ครับพี่น้อง คืออีหยังนะครับปีหนึ่งมีเทื่อเดียวพี่น้องสำหรับขี้บุตรบ่าวน้อยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปหาของกินครับพี่น้องครับ เอาทิ้งเด้อครับพี่น้องนี่แตงโมครับนี่เดี๋ยว เวลาสามโลสี่โลเอาทิ้งอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องบันฮอดแล้ว แนวหาครับพี่น้องแนวหาของหายากนะครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียว อาบางพี่น้องรถเหยียบแตงโมหน่อยนี่ ครับเพิ่นเก็บมันทันได้แล้วครับสำหรับรองนี้ เจ็ดโลแปดโลบ่อยู่ครับสองหน่วยนี่ไง นี่ครับแนวหาของบ่าวน้อยพี่น้อง ฟักทองนะครับพี่น้อง ฟักทองในไร่แตงโมนะครับนี่ครับ เพราะว่าแตงโมสวนนี้ครับพี่น้อง เพิ่นจะใส่ต่อฟักทองนะครับเป็นต้นต่อแล้วก็เอายอดแตงโมมาเสียบครับพี่น้อง แล้วที่นี่ที่ว่ายอดแตงโมที่ว่ามันตายไป ต่อฟักทองเพิ่นก็ออกมาครับพี่น้องนี่ ออกมาเป็นต่อเป็นต้นฟักทองนะครับ ก็จะมีลูกอยู่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าจะใหญ่บ่ นี่ครับ แต่ว่าตอนแรกๆนี่คือว่าเพิ่นให้ เพิ่นให้มาตัดออกอยู่ครับตอนน้อยๆแต่มันก็ตัดบ่เบิดแล้วครับพี่น้องมันหลายเนาะเบิ่งนะครับพี่น้อง ประมาณร้อยกว่าไร่ครับพี่น้องย่างตัด ตัดต่อทิ่มนะครับแต่ว่ามันก็บ่เบิด มันเบิดมันมันก็หลงเหลือครับพี่น้องบ่เบิดก็หลงเหลือเขาก็มาหาเก็บเอาก็เป็นของดีคนไทยเฮาครับพี่น้อง ของแซ่บของหายากนะครับ ฟักทองนี่ครับมาหาน้ำกันครับพี่น้องครับ คือบ่เห็นดอกเนาะครับพี่น้องคือว่ามันหน่วยใหญ่สำแตงโมไปแต่บางปีก็ได้หน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บครับสำหรับไอ้ฟักทอง ฟักทองตัวนี้จะแซ่บนะครับพี่น้อง เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่นเหลียง มันครับพี่น้องนี่ครับ บ่เห็นครับพี่น้องเดี๋ยวดึงเบิ่งก่อน หรือว่าแรงงานไทยเขาเก็บไปก่อนแล้วก็บ่รู้เพื่อนครับตอนที่ว่าเพิ่นมาเก็บแตงโมครับพี่น้องอืม บ่มีพี่น้องโอ้มีแต่หน่วยน้อยๆเดี๋ยว น้อยๆก็เอาน้อยๆพี่น้องบ่เป็นหยัง ที่ว่าเพิ่นออกใหม่ หน่วยใหญ่เพิ่นน่าจะเก็บไปแล้วผมว่า นี่ครับแตงโมเบิ่งครับพี่น้องแตงโมยังไม่ได้เก็บเลย ลูกใหญ่ๆโอ้ครับเพิ่งว่าผสมเกสร นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้เฮีย เอายอดพี่น้องบัน นี่ครับโอ้สองหน่วยแล้วครับหน่วยหนึ่งครับ สองหน่วย นี่แหละครับพี่น้องของหายากนะครับฟักทอง เอาลูกน้อยเพิ่นไปแกงใส่ หน่อไม้นะครับพี่น้องแกงใส่หน่อไม้อ้อมใส่เนื้อกระแซบครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่บ่เห็นพี่น้องเดี๋ยวต้องหาเบิ่งน้ำดอกเพิ่นที่ว่าเพิ่นเป็นน้อยๆนี่ครับ นี่ครับ กับยอดครับพี่น้องของหายาก โอ้บ่ได้เอามีดตัดมานำครับนี่ยอดเพิ่น แกงใส่หน่อไม้พี่น้องคักหลาย แซ่บๆครับพี่น้องคักหลายแกงใส่หน่อไม้ แต่หน่วยใหญ่บ่มีครับ จะบ่ค่อยหลายนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นตัดทิ้ง ก็จะเหลือเนี่ย พอได้เอานี่ครับ ฟักทอง พุ่มนี้ก็จะ เหลือหลายเติบครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่าจะมีบ่หน่วยใหญ่แต่ว่าหน่วยน้อยบ่ผิดหวังดอกพี่น้องเบิ่งแล้ว มีทุกเครือครับนี่นี่ครับ หน่วยน้อยๆมีทุกเครือ เอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับ เอาไปออมใส่เนื้อพี่น้องของหายากบ่ได้กินง่ายๆนะครับนี่ ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งที่ว่ามันลงเหลือจากไอ้ แตงโมนะครับแต่ว่ายังเหลืออีกสวนหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง อีกสวนหนึ่งแตงโมที่ว่าเพิ่นยังได้เก็บนะครับ บ่เห็นหน่วยใหญ่พี่น้องน่าจะเป็นแรงงานไทยเขาเก็บไปก่อนแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้สองพี่น้องนี่ครับ สองหน่วย สองยอดงามๆโอ้หักเลยครับดอกเพิ่น นี่ครับ สองยอดงามๆ ยังเหลืออีกหลายพุ่มอยู่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับพูนพุ่มหนึ่งครับพี่น้อง พูนพุ่มหนึ่ง พูนครับทางหนึ่งเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับเก็บไปเรื่อยๆว่าจะพอได้กินบ่มื้อนี่ พุ่มบักใหญ่เลยครับโอ้เห็นดอกหลายครับพี่น้องสำหรับพุ่มนี้ครับ ดอกหลายแฮง แต่หน่วยใหญ่จะมีบ่มาลุ้นน้ำกันครับ แต่หน่วยน้อยบ่ผิดหวังแท้ผมว่านี่ครับ ลูกเล็กๆแบบนี้ไม่ผิดหวัง เอาไปอ้อมใส่เนื้อนะครับพี่น้อง อ้อมใส่เนื้อแล้วก็ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ผมว่านี่แซ่บหลายพี่น้องก็อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับพี่น้อง นี่ครับ แรงงานไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่อดกินครับพี่น้องแต่เขาขยันหาครับ บ่มีอดกิน แล้วก็ซอยประหยัดพร้อมครับพี่น้องเขามาหาเอาแบบนี้ นะครับ ช่วยประหยัดด้วย กับข้าวกับน้ำประหยัดค่ากับข้าวนะครับ แต่หน่วยใหญ่บ่เห็นเลยครับพี่น้อง น่าจะเป็นแรงงานไทยเขาเก็บไปแล้วหน่วยใหญ่ผมว่า มีแต่หน่วยน้อยๆ นะครับ เหลือแต่ลูกเล็กๆนะครับ ครับ หาอยู่หากินนะครับพี่น้องดีก็อยู่ซื่อๆครับ ดีก็อยู่เฉยๆช่วยประหยัดรายจ่าย นะครับเพิ่มรายได้ครับพี่น้อง หรือว่าถ้ามาเขาเก็บได้หลายพี่น้องเขาเก็บได้หลาย เขาเก็บได้หลายเขากินบ่เบิดเนาะก็ไปแบ่งปันพี่น้องแรงงานไทยเขานี่ละคนที่ว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดสวนอย่างอื่นเขาก็ไปแลกเอามากินครับพี่น้อง ไปแลกเอากล้วยเอาผักนะครับมากิน มีหยังก็แบ่งปันกันกินแบบนี้นะครับแรงงานไทยเขา บ่มีการซื้อขายหรอกครับแถวบ่าวน้อยอยู่นะครับ มีแต่แบ่งปันกันกิน นะครับ แตงโมผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นเก็บแล้วแล้วเพิ่นจะปั่นทิ้งเลยนะครับ เก็บเสร็จแล้วก็ปั่นทิ้ง ก็คือบ่ได้กินนะครับพี่น้องเพิ่นปั่นทิ้งเลย เพิ่นบ่จงไว้ครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังเหลือหลายครับแตงโม ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆแถวบ่าวน้อยอยู่เขตเบญชานครับพี่น้อง เบญชานหรือว่าเบญชิอันนะครับ เนี่ยเบญชานหรือว่าเบญชิอันนะครับ เนี่ยอยู่ทางตะวันออกเป็นชานครับพี่น้องนี่นี่ครับตัวนี้จะเป็นเบญชานเบญชิอันครับพี่น้อง อยู่หลังโรงปูนนี่แหละครับพี่น้องด้านหลังโรงปูน แล้วก็มีหางไงนะครับพี่น้องแรงงานไทยเขาผู้ใดอยู่ใกล้จะหู้จักครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟครับพี่น้องนี่ สถานีรถไฟก็คือว่าเขาซอยข้างสถานีรถไฟนะครับพี่น้องแล่นเข้ามาเลยนี่ครับ แล่นเข้ามานำทางเลยนี่ก็จะเป็นสวนแตงโมแล้วครับพี่น้องบ่ถึงกิโลครับแล่นเข้ามา จะเป็นสวนแตงโมไร่แตงโมแล้วมานี่นะครับครับ นี่ครับพี่น้องหาอยู่หากินนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาครับพี่น้องมาเก็บเอา สำหรับแตงโม มื้อนี้บ่าวน้อยอยู่เบิดมือครับพี่น้อง มาเลยวันนี้ หลายพี่น้องหลายแต่ว่าหน่วยใหญ่บ่เห็น น่าจะเป็นแรงงานไทยเขาเอาไปแล้วผมว่าหน่วยใหญ่ มีแต่แตงโมนะครับเหลือหน่วยใหญ่ แต่ว่าฟักทองนี่มีแต่หน่วยน้อยๆ คือว่าเกิดใหม่ครับ ครับ ฟักทองเกิดใหม่ลูกเล็กๆ อืมครับลูกนี้ มาตรฐานครับพี่น้องมาตรฐาน โอ้หลายพี่น้องหลายเคียหนึ่ง เคียหนึ่งหลายเป็นสิบพูดโอ้ยนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มกำอยากบอกอยู่ครับ งามๆพี่น้อง โอ้เพิงพี่น้อง เพิงมาผสมเกสร ครับ ครับพี่น้องอีกพุ่มหนึ่งครับ อีกพุ่มหนึ่ง ครับ งามพี่น้อง หาอยู่หากินครับพี่น้องแรงงานไทยเฮา สามพี่น้อง สำหรับพุ่มนี้ได้สามพี่น้อง ยังเหลืออีกด้วยครับเนี่ยมึงเห็นดอกแต่ว่าหน่วยใหญ่บ่เห็นครับพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่เห็น น่าจะเป็นแรงงานไทยเขาเก็บไปก่อนแล้วนะครับ มือที่มันไม่เก็บแตงโมนะครับพี่น้องครับ พอดีแซ่บ นี่อันนึงครับพี่น้อง หนึ่งลูกสองลูก นะครับ สามลูกนะครับพี่น้อง กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับพี่น้อง <laughs> สี่ลูกครับ เต็มกำพี่น้องอยากบอกอยู่ วันหยุดว่างๆก็หาอยู่หากินพี่น้อง ดีกว่าซื้อกิน ครับ ได้อยู่ประมาณโลกว่าพี่น้องสรุปแล้ว ได้แกงใส่หน่อไม้นะครับอ้อมใส่เนื้อได้สบายครับพี่น้อง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคาบครับพี่น้องสำหรับ ฟักทองเล็กนะครับ เอาไปเฮ็ดกับเขาครับพี่น้องครับ ด้านหลังก็ ทิ้งครับพี่น้องแตงโมเป็นแต่เสียดายหลายพี่น้องมึงฮะ มีตัวหน่วยละสี่โล สี่โลสามโลบ้านเขาขายได้ครับพี่น้องแต่เพิ่นก็ทิ้งเบิดเป็นแต่เสียดายอยู่ครับ คือหน่วยสี่บ้านเขาก็ขายได้แล้วครับนี่บ้านเขาก็สิบบาทสิบห้าบาทขายได้คือเขาครับ แต่เพิ่นเอาทิ้งพี่น้อง ผม ไปพาเบิ่งแล้วแดงเบิดหวานขึ้นครับพี่น้องแต่ว่าจะบ่แซ่บสำหน่วยไง แต่เพิ่นก็เอาทิ้งครับพี่น้องบ้านเนี่ยเพิ่นจะคัดเอาแต่แบบว่า ได้เกรดเพิ่นได้ราคาดีๆเพิ่นค่อยจะขายถันน้อยมันบ่คุ้มค่าแรงค่าจ้างคนงานเพิ่นก็จะโละทิ้งคือปั้นทิ้งเฮ็ดเป็นปุ๋ยสดไปเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ มันหมันคือเอาครับพี่น้องได้อีกหนึ่งคาบนะครับเก็บยอดไอ้เก็บลูกฟักทองเล็กนะครับพี่น้องแต่บ่ได้หน่วยใหญ่ ได้น้อยๆก็ไปแกง ใส่หน่อไม้เอาไปออมใส่เนื้อครับพี่น้องกับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับพี่น้องว่างๆก็หาอยู่หากิน ดีกว่าจะซื้อกินทุกอย่างนะครับอันใดที่หาได้เฮาก็หาเอาครับพี่น้อง ก็ได้ประหยัดไปอีกหลายบาทครับแล้วไปอีกคาบหนึ่งหรือสองคาบประมาณนั้นแหละครับพี่น้องก็ประหยัดลงไปอีกหลายบาท นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่ๆน้องครับครับแต่เสียดายหลายแตงโมเพิ่นเอาถิ่มพี่น้อง